ครับสวัสดีครับ มาพอกันคือเก่านะครับกับช่องสวนผักและอาหารพื้นบ้านนะครับเมื่อนี้เราก็ได้เดินทางมาที่บ้านหนองบัวน้อยนะครับ เกษตร เศรษฐกิจแบบพอเพียงครับมหาลัยขอนแก่นสนับสนุนนะครับ มาพอกันกับคุณเอนะครับน้อง ฮักครับ มาพอกันอยู่ ทาง
สารคาม
ทางไลน์ของไอ้เกษตรนะครับ คนมักเกษตรครับ อายุหน่อยร้อยล้านครับ แต่มา ถ้ามาเบิง
แปลงผักอินทรีย์ครับ
ผักอินทรีย์นะครับ เอาขอแนะนำตัวนะครับ
อ่าสวัสดีครับ เอครับ ชื่นชมโกศลครับ เป็นสมาชิกในแปลงปลูกผัก บ้านหนองบัวหนองบัวน้อยนะครับ อันนี้ก็เพิ่นจะได้รับงบสนับสนุนจากมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ มาซอยในการ สนับสนุน เกี่ยวกับแปลงปลูกผักอินทรีย์นะครับ อันนี้เพิ่นก็ได้มาสนับสนุนทั้งการปรับพื้นที่นะครับแล้วก็โรงเรือนนะครับโรงเรือนการปลูกผักแล้วก็ ความรู้นะครับที่เพิ่นมาซอยสนับสนุนนะครับ อันนี้ก็เป็น ในกลุ่มนี้ก็จะมีสมาชิกประมาณสามสิบกว่านะครับสามสิบกว่ารายนะครับ ตอนนี้ก็จะเน้น เน้นให้ปลูกอินทรีย์มากที่สุดนะครับ กระบวนการก็พยายามให้เป็นอินทรีย์แต่ว่าตอนนี้ก็ได้กับบ่ทันได้ถึงมาตรฐานว่าได้ มาตรฐานรองรับอินทรีย์นะครับ แต่ว่าอยู่ในกระบวนการปรับนะครับ แม้กระทั่งปรับทัศนคติของ สมาชิกนะครับ ที่เพิ่นเคยเฮ็ดแบบ
ชุมชน
แบบเคมีมานะครับ ก็ตอนนี้ก็ เหมือนกับได้มาเกินครึ่งแล้วนะครับ พอตกลงในกลุ่มเพิ่นก็มีการกันบอกบอกมาแล้วว่า เราจะไม่ใช้ยาฆ่าหญ้า เราจะไม่ใช้ยาฆ่าแมลง อ่า ตอนนี้ก็คือ
ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ปลอดภัยแล้วนะครับ อ่า บางรายตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการยื่นขอแก็บ ไปแล้วนะครับ ซึ่งในอนาคตที่คาดไว้ก็คือต้องเป็นอินทรีย์ทั้งหมดนะครับ ในแปลงนี้พื้นที่ประมาณ สี่ไร่กว่านะครับ ของพื้นที่สาธารณะของบ้านหนองบัวน้อยแห่งนี้นะครับ
ครับไปเบิ่ง ผักเบิ่งสวน กันเลยครับ มาเบิ่งระบบน้ำนะครับ ระบบน้ำ
อัตโนมัติ
อัตโนมัติ ไอ ที ครับ ระบบ ไอ ที นะครับ ยุคใหม่ บ่ต้อง มาหดให้เมื่อยนะครับ ตั้งเวลาโดย ควบคุมทางโทรศัพท์นะครับ
เฮ็ดแบบง่ายๆครับ นี่ใส่หัวสปริงเกอร์แบบมินิสปริงเกอร์ครับ แล้วก็ พี วี ซี ครับ ขนาดหกหุ่นนะครับเราเจาะแล้วเราก็ มีความห่างไว้ประมาณจักห้าสิบเซนนะครับ ความสูงความต่ำก็แล้วแต่พืชที่เราปลูกนะครับ อันนี้ก็จะบ่สูงปานใดเพราะว่าปลูกสลัดนะครับ สลัดผักชีผักกาดนะครับก็สิประมาณนี้นะครับ ให้ตั้งเวลาไว้
เว้า
ว้าว
สู่ฟังครับ ในการผลิต
ครับ
สินค้าส่งใสขายใสนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นแปลงผักอินทรีย์นะครับ แปลงนี้ก็คืออินทรีย์ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ ก็คือตั้งแต่กระบวนการนำเข้านะครับ ก็จะเป็นวัตถุอินทรีย์ทั้งหมด อ่า ในแปลงตรงนี้ก็คือว่าสารเคมีเขาก็จะบ่ใส่เลยนะครับ อ่าส่วนพวกไล่แมลงเขาก็เป็นพวกน้ำมักนะครับอ่าพวกอ่าสังเคราะห์แสงนะครับ พวกบิวเบเรีย พวกไตรโคเดอร์มานะครับที่ใส่ลงไปนะครับ ช่วงนี้ก็จะ อากาศร้อนจักหน่อยนะครับ แต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่าตรงนี้มีโรงเรือนแล้วที่กันน้ำฝนน้ำหมอกได้แล้วนะครับ อ่าตรงนี้จะสามารถปลูกได้ทั้งปีนะครับ ปลูกได้ทั้งปี เพราะว่าเราไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องน้ำแล้วนะครับ ซึ่งแต่ก่อนก่อนที่มหาลัยมันจะเข้ามาเนี่ยครับก็จะมีปัญหาว่าปลูกบ่ได้นะครับ ปลูกได้แค่หน้าหนาวหน้าเดียว เพราะว่าเรื่องน้ำหึ่มเรื่องน้ำไหลนะครับ แต่ว่าตอนนี้ครับพื้นที่ตรงนี้ก็ ทำได้ทั้งปีแล้วครับ
ก็ปรับเปลี่ยนรูปแบบนะครับจากที่ว่าต้องขุดแบบธรรมดาก็ต้องยกระดับครับ
ครับ
เพราะว่ามันต้องใช้
ใช่ครับ
ไอ้วัตถุอินทรีย์
แมน
นะครับ
เรื่องดินเรื่องหยังเราหมักเองบ่ค่ะ
มักเองครับ มหาลัยขอนแก่นเพิ่นได้มา ให้ความรู้เกี่ยวกับการหมักดิน เกี่ยวกับการปรุงดินนะครับ เกี่ยวกับการเฮ็ดจั่งใดให้น้ำบ่หึมนะครับ อันนี้ก็สิ อ่าเป็นความรู้ที่มหาลัยขอนแก่นให้มาแล้วก็มหาลัยก็พาไปศึกษาดูงานหลายๆที่หลายๆหม่องที่เพิ่นปลูกผักประสบความสำเร็จนะครับ
อัน แปลงผักแต่ละหม่องนี่เป็นชาวบ้านแม่นบ่ครับ
ครับ อันนี้ก็
จับจับเป็นล็อกแม่นบ่นี่
แม่นครับอย่างเช่นข้างหลัง
อือ รวมกลุ่มกัน
ครับ ข้างหน้านี่ข้างหน้าก็สิเป็นแปลง
เป็นการรวมกลุ่มกัน
แปลงแบ่งแบ่งเห็ดนะครับ ข้างหลังก็คือหน้ากว้าง
แบ่งคนละโซนแบ่งพื้นที่
หน้ากว้างหกเมตรยาวเลยครับยาวลงไปให้สุดๆเลยหกเมตรหก
อืม
ผักอันนี้ชื่อว่าหยังนะจ๊ะ
เมตรไล่ อืมผมจำซื้อว่าได้อันนี้
ไอ้ต้นไอ้นั่นต้นนี้ มันอยู่เกาหลีเกิด ได้กินประจำอยู่แม่นอยู่ไอ้ อยู่เกาหลีเอิ้นผัก
จำไม่ได้
มินมินนารี
แต่เริ่มต้นเริ่มต้นก็จะเป็นป่ากล้วยแหละครับส่วนหลายเพราะว่ามันเป็นดินใหม่
อืม
ดินหนองใหม่ก็เลยทันเฮ็ดหยังได้นอกจากป่ากล้วย
โซนทั้งปุ่นเป็นหนองเนาะครับ
แม่นครับเป็นหนองครับ
หนองน้ำครับ